ขายของออนไลน์แบบ Dropship แบบ Affiliate ด้วยเงิน 69 บาท ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีพนักงาน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกวิธีนะครับ การที่เราจะขายของออนไลน์นะครับ แบบ Dropship แล้วก็เป็น Affiliate ด้วยนะครับ เพียงแค่ 69 บาทนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาเพียงแค่วันที่ 6 7 8 นะครับ 9 วันนี้วันที่อะไหรครับ วันนี้วันที่ 7 7 8 9 10 มีเวลาอีกแค่ 4 วันนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า ตัวแอปพลิเคชัน youpik เนี่ยนะครับเขาเปิดให้เราเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของนะครับ สินค้า เพื่อจำหน่ายและขายเนี่ยนะครับ ในแอปพลิเคชันเนี่ยตอนนี้มีกว่า 1 ล้านรายการนะครับ มีทั้งสินค้าแบรนด์นะครับ สินค้า กระแสสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้มีคอนโดด้วยนะครับ มีรถยนต์ด้วยนะครับ ให้คุณได้เลือกขาย เพียงแค่คุณสมัครเป็น member นะครับ กับทาง youpik เพียงแค่ 69 บาท ทีนี้จะทำยังไงให้ได้ 69 บาท วิธีการทำให้ได้ 69 บาท ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ สแกนลิงก์นะครับ ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ สแกนเลยนะครับ แล้วรอนะครับ ประมาณนะครับเนี่ยพอสแกนเสร็จมันจะพาให้คุณมาหน้าแบบนี้ รอประมาณ5-10 วิ มันจะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ กดลงทะเบียน ตรงนี้ ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ Facebook เพราะว่าถ้าเกิด Facebook บล็อกเนี่ย คุณไม่สามารถเข้าใช้ แอปพลิเคชันได้นะครับ เพราะว่าเวลามันจะเข้าใช้เนี่ยจะต้องทำการ sync หรือทำการเชื่อมโยงกับทาง Facebook เพราะฉะนั้นนะครับ อยากเป็นเจ้าของกิจการอย่ามัวแต่กลัว แล้วสมัครผ่าน Facebook มีหลายท่านเจอปัญหานี้นะครับ มียอดขายหลักหมื่นแล้ว แต่ Facebook บล็อก เข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องเริ่มต้นใหม่ มันเสียโอกาส โอเค พอเพื่อนๆลงทะเบียนเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ โหลดแอปพลิเคชันที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย โหลดแอปพลิเคชันที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และเข้ากลุ่มนะครับ และเข้ากลุ่มที่ผมเอาลงไว้ นะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้สมัครแล้วก็เตรียมจะอัปเกรดแล้ว ทีนี้พอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ ให้เราโหลดแอปพลิเคชัน พอเราโหลดแอปพลิเคชันโทษที พอโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับพอเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกเรื่องของโปรโมชั่นมีเรื่องของอะไร นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาที่โปรโมชั่นหรือไปดูโปรโมชั่นได้แต่ในที่นี้เราจะเข้าไปทำการซื้อสินค้านะครับ ที่เป็นชุดอัปเกรด นะครับเพื่อ จับจองร้านค้ากับทาง Youpik นะครับเพียงแค่69 บาท ทำยังไงก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับที่ผมวงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหรือ ให้เพื่อนๆเนี่ย คลิกที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เช่นกันผมจะเอาลงไว้ว่าเป็นชุดอัปเกรด นะครับเป็นชุดอัปเกรด เพื่อนๆเห็นว่าตรงนี้มันเป็น99แต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่เคยลงทะเบียนกับใครนะครับคือไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนี้เลยแล้วก็ไม่เคยสมัครแอป Youpik กับใครเลยคุณจะได้รับคูปอง30 บาทก็เหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้30 บาทใช่ไหมครับ แล้ว30 บาทอันนี้เนี่ยนะครับคุณจะเอามาซื้อ หรือว่าเอามาใช้เป็นส่วนลด ตรงนี้นะครับได้เลยเพียงแค่ คุณสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ก็คือ99 บาท เนี่ยคลิกเข้าไปก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปแล้วให้เราเลือกซื้อเลยตรงนี้ซื้อเลยตรงนี้เลยนะครับเราก็กดซื้อเลย พอกดซื้อเลยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะมันจะมีส่วนลดให้ นะครับมันจะมีส่วนลดให้ซึ่งก็อยู่ที่ว่า เขาจะทำการแก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับส่วนลด30 บาทตรงนี้เราก็อาจจะ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องซื้อ99 บาทแต่ถ้าส่วนลด30 บาทตรงนี้ใช้ได้ก็ ซื้อเพียง69 บาท เห็นไหมครับแค่นั้นเอง ซื้อเสร็จสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่สั่งซื้อ กดสั่งซื้อเลยนะครับแล้วให้มาที่ตรงคำว่า Mobile Banking อันนี้นะครับให้เลือกที่ Mobile Banking นะครับ Mobile Banking อันนี้ หรือใครมีบัตรเครดิตก็เป็นบัตรเครดิตหรือว่าใช้ True ก็ใช้ได้หมดเลยแต่ว่า Mobile Banking เนี่ยข้อดีของมันก็คือคลิกเข้าไปนะครับ ตัว Mobile Banking เนี่ย คนที่ไม่มีบัตรเครดิตก็คือสามารถใช้งานได้เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชันของธนาคารที่คุณใช้อยู่แล้วคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็ไปสั่งซื้ออย่างผมใช้ธนาคารกสิกรไทยผมก็เลือกที่กสิกรไทย แล้วผมก็กดชำระเงิน แบบนี้ พอกดชำระเงินแบบนี้เสร็จเนี่ยนะครับ พอกดชำระเงินแบบนี้เสร็จก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็นะครับแล้วเราก็ เข้าไปที่ตรงคำว่านี่คลิกตรงนี้ Mobile Banking ดูเลยนะครับให้เพื่อนๆดูนะหลายๆคนทักเข้ามาถามผมมากตอนที่สมัครโปรโมชั่น999นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีบอกวิธีการว่าเราจะต้องทำยังไง ก็ทำตามที่เขาบอกส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ประมาณนี้นะครับทำตามนี้แค่นั้นเองก็เสร็จแล้วเรียบร้อยไปโอนเงินเสร็จก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณไม่เกิน1 ถึง 2 1 ถึง 1 ถึง 2 3 วิอะไรเงี้ยครับพอเราเข้ามาในแอปเนี่ยแอปเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับตรงพอเราเข้ามาตรงyoupikker เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะค้าง ตรง youpikker นะครับ ตรง youpikker เนี่ยนะครับพอขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะได้รหัสมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะได้รหัสมาแบบนี้เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าขึ้นรหัสแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนะครับ แชร์ลิงก์ได้แล้วเราก็แชร์ลิงก์นี้อันนี้ออกไป แต่ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือ มันจะมีโปรโมชั่นนะครับเป็นโปรโมชั่นให้เราสามารถทำเงิน ได้ 1,000 บาทต่อวันการทำเงิน 1,000 บาทต่อได้ต่อวันก็คือให้เราเข้ามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้ว ดูตรงนี้การที่เราจะทำเงิน 1,000 บาทได้ก็คือเราจะต้องมีyoupikker เนี่ยนะครับทั้งหมด 5 คน ทั้งหมด 5 คนที่ซื้อชุดสมัครแบบ 999 นี้นะครับภายในวันที่ 10 นะครับแล้ว 5 คนนี้เนี่ยนะครับในวันนั้นนะครับจะต้องซื้อ หรือขายนะครับ ให้ตัวเขาเองเนี่ยมีค่าคอมมิชชั่น ส่วนตัวนะคอมมิชชั่นส่วนตัวนี่คือ 11 บาท หรือจะซื้อเองก็ได้หรือจะขายก็ได้นะครับซึ่ง ผมเลือกสินค้าเอาไว้แล้วสินค้าที่ผมเลือกเอาไว้ให้กับทีมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ108 บาทถ้าใครจะซื้อนะครับ ซึ่งมันก็จะถูก ทำไมถึงถูกเพราะว่าเอาง่ายๆครับวันนี้คุณลงทุน จะ99หรือว่า69เนี่ย ถ้าวันนี้คุณสร้างคอมมิชชั่นได้สมมตินะเอาง่ายๆเลยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนที่1เนี่ยคือคอมมิชชั่นตรงนี้เนี่ยเอา40 บาทคูณ5เข้าไปเท่ากับคุณจะได้200นะ คอมมิชชั่นจะมี2แบบแบบที่1นะครับก็คือคอมมิชชั่นจากการที่เราแชร์ลิงก์ออกไปแล้ว5คนนี้เขาแค่เขาสมัครนะสมัครและอัปเกรด999เนี่ย เราจะได้หัวละ40 บาท ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ200 200 บาทนี่คุณคืนทุนนะ คุณคืนทุนแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ย5คนนี้เนี่ยเขาอัปเกรด ก็คือซื้อสินค้า11 บาทที่ผมส่งให้ในกลุ่มอันนี้คือผมส่งให้ในกลุ่มนะใครอยากจะมาร่วมทีมกันก็เข้ามาครับ add กลุ่มที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลย แล้วเข้ามานะครับแล้วก็ พอเขาซื้อครบหมดทุกคนเลย11 บาท ได้ค่าคอม11 บาทแล้วเนี่ยนะครับ5คนในวันนั้นเราจะได้ เงินเพิ่มอีกตรงนี้โทษทีตรงนี้นะครับ800 บาท นั่นเท่ากับว่าในวันนี้ในวันเดียวนะวันเดียวเราจะได้ค่าคอมนะครับทั้งหมดก็คือ 1,000 บาท แล้วทุกคนที่สมัครมาก็ทำเหมือนกันแบบนี้ครับทุกคนก็จะได้ค่าคอม 1,000 บาทเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมทุกคนจะได้ค่าคอม 1,000 บาทเหมือนกันเลยเพียงแค่เราสร้าง คนเข้ามาซื้อสินค้านะครับให้ได้11 บาทซึ่งตรงสินค้า11 บาทผมขออนุญาตไม่ไปบอกต่อแล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและอยากสมัครเข้ามาก็สมัครเข้ามาร่วมกันแล้วก็มาเอาลิงก์จากผมไปซื้อสินค้า11 บาทค่าคอม10 บาทได้เลยเนาะไม่ต้องไปนั่งหาหรือค้นหาครับเพราะว่าผมเลือกไว้ให้แล้วว่าอันนี้คือถูกสุดแน่นอนคุณลงทุนสุดแน่นอนเอาง่ายๆ รวมกับ ค่าสมัคร69 บาทบวกกับซื้อของอีก108 บาท คุณลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ177 บาท177 บาทเนี่ยนะครับ177 บาทเนี่ยคุณนะครับ177 บาทคุณได้ค่าคอม 1,000 คุ้มไหม ต้องบอกแบบนี้ครับถ้าถามผมนะคุ้มครับ คุ้มมากไม่มีอะไรได้ง่ายไปกว่านี้อีกแล้วเนาะนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับท่านที่สนใจอยากจะขายของออนไลน์นะครับซึ่งตัวของ Youpik เองเนี่ยเป็นทั้ง Affiliate เป็นทั้ง Dropship นะครับคุณทำ Dropship ก็ได้คุณทำ Affiliate ก็ได้ซึ่ง เทคนิคต่างๆเรื่องของการทำตลาดต่างๆเนี่ยผมจะสอนในกลุ่มปิดที่ผมสอนอยู่แล้วนะตอนนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มองเห็นโอกาสอยากให้รีบเข้ามาครับอย่าคิดนานอย่าคิดช้า เพราะ วันนี้คุณไม่สมัครแล้วคุณจะไปสมัครอีกทีนึงหลังจากหมดโปรโมชั่น999ไปแล้วเนี่ย699ไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปสมัครก็คือ499 999 1,000 1,599อย่างเงี้ยครับคือแบบโหเงินมันต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เจอวิดีโอนี้เห็นแล้วรีบอัปเกรดรีบสมัครครับอย่ามัวแต่คิด ช้าหรือว่าคิดมากจนเกินไป เนาะฝากเอาไว้ครับแล้วเจอกันในวิดีโอไปขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังเอาไปสร้างต่อ ให้กับ ตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลแล้วกันนะครับโอเคแล้วเจอกันในตัวไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยขอบคุณนะครับ